โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อน้องแหล่มื้อนี้ก็เข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่าเนาะพี่น้อง มามื้อวานนี้ไปยังบ่ทั่วปานใด เพราะว่ายุงหลายแฮงก็เลยไปบ่ได้ทั่วกกวิกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาหาใหม่เนาะ กะพอได้อยู่พี่น้อง มันก็เริ่มใหญ่ขึ้น โดย สบายดีเด้อน้องลินเด้อ
สบายดี
โดย มาสามคนคือเก่าพี่น้อง อ้ายทง น้องแหล่ แล้วก็น้องลินเนาะพี่น้อง โดย ย้ายต้นมาแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ มาก็เห็นเลยสองดอก มาให้น้องแหล่เก็บ
เอื้อยแหล่มาเก็บดอกใหญ่โพด ก็เลยให้ลาวเก็บ ดอกบักใหญ่หนึ่งนี่
ส่ำนี้ก็โอเค ส่ำนี้ก็พอดีกินแล้ว สบายดีเด้ออ้ายทง
เบิ่งสิตบให้นี่
โดย
เด้นี่น้องลิน
นี่
น้องลิน เด้ฮะ
เกือบเฮาเหยียบ
เข้ามาใกล้เติบแล้วเนาะพี่น้อง หลายอัน ใกล้หลายต้นแล้ว ต้นวิกนี่ก็ได้ ก็ได้ ก็พอได้อยู่
เลาะหลายต้นแล้ว
มาสามคนเหมือนเดิมจ้า เบิดละบ่บาดนี้
ยัง
มาเบิ่งดูในคุนะ โอ้พี่น้อง
อุ้ย เอ้ยแหละ
มันก็ดอกเริ่มใหญ่แล้ว ยุงหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปลิน
ยุงหลายกว่าเก่า
เข้ามาเลิกมันก็แฮงหลายแหละยุง ไปต้นใหม่ตื่มบัดนี้ มีบ่บ่อนนี้ เห็นอยู่บ่
บ่มีจักกีบ
บ่มีจักกีบ
บ่มีจักดอก
ปะ บ่มีจักกีบ เออ บ่มีจักดอก
มื้อวานนี้ผัดเลาะบ่ทั่วปานใดเนาะพี่น้อง ยุงหลายแฮงก็เลยพากันย่างออกเมือก่อน
เออ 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 น้ำเกาะ เออ เออ เกาะอีหลี
ไป ไป ไปหาต้นใหม่อีกเนาะ ว่าสิเลาะหาหน่อไม้นำเนาะพี่น้อง โดย ย่างออกมาเลาะมาหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ พวกหน่อไม้ก็ได้ ส่องเบิ่งก่อน กอนี่แหละ มีบ่หน่อไม้นี่ ถ้าน้องแหล่ก็เคยมาส่องเบิ่งกับแม่เนาะ บ่มี มันบ่ออกหน่อไม้ มานั่งเซาเมื่อยป้าพุ้น น้องลินเบิ่งในตุ่มยุงนะ ในแขนนะ เต็มหน้าเต็มตาเบิดเลย ป้า ยุงหลายแฮงเนาะพี่น้อง เข้ามาใกล้เติบเลย ผ่านกกวิกมาหลายกกเลย จนมาฮอดทางนี่แหละเนาะ ทางนี้ก็สอด ย่างไปทางนี้ก็สอดอันทางใหญ่เนาะพี่น้อง นี่เห็ดกะพอแกงแล้วเนาะ ส่ำนี้น้องลิน มันเริ่มใหญ่แล้ว กกใดที่เฮาบ่ได้ไป เฮาไปเบิ่งมันกะมีอยู่เด้ มีแต่เห็ดขมเลย เห็ดอื่นก็ยังบ่ได้ออก เห็ดตัวอื่นก็มีแต่เห็ดขมแถวต้นวิกเนาะพี่น้อง โอ้ น้องลิน อ่ะ นั่งแป๊บเดียวกะพากันเลาะต่อเนาะพี่น้อง ไปหาเบิ่งอีกก่อน มาฮอดบ่อนนี้ ไอ้ธงเพิ่นเข้าไปเบิ่งแล้วว่ามีอยู่บ่ ไปเบิ่งทางนั้นดูน้องลินอยู่นี่ ขู่ก็ถือไปนำ เห็นบ่
บ่เห็น ทางต่อบ่ได้แหละ
พูนอยู่บ่อนสุดทางพู้นใด๋
บ่เห็นมีหยังเลยบัดนี้
บ่เห็นก็หาต้นใหม่ เข้ามาเบิ่งหน่อไม้เนาะพี่น้อง ออกอยู่บ่ ฝนก็ตกอยู่ แหนงก็บ่มีเนาะ เบิ่งดูบ่นี่น้องลิน
ปะบ่นี้ก็ได้
อิหยัง
ปะเทียม
ได้ยินเสียงรถแล้วบัดนี้ ใกล้ทางแล้ว ບໍ່ມີເນາະບັດນີ້. ປ້າ ເຢັນບາດນີ້ ຕົ້ນບັກສູງໆ. ມັນແປນໂພດເນາະ ມັນກໍເລີຍບໍ່ມີ. ມີຫຼາຍຕົ້ນລຽນໄປ. ໂອ້ ໄປ ມີກໍໜໍ່ໄມ້. ໜໍ່ໄມ້ກໍບໍ່ມີ. ເດລິນ ດອກໜຶ່ງ. ເດ້ ດອກໜຶ່ງ ນີ້ ເອົານີ້ ເດ້ຜູ້.
โอ้ ยุงหลายแฮงอีหลี แมงคุกันเลยเนาะ ไปหาต้นอื่นบัดนี้ โอ้ ยุงนี่ วีวี หลายขนาด โอ้ย เบิ่งแล้วตัวน่ะ ดอกหนึ่ง ใหญ่หน่อยหนึ่ง เห็นบ่
ลองเข้าไปเบิ่งแล้วเจ้านะ นะ ดอกน้อยๆ หนึ่งเห็นก็ได้
ดอกน้อยหลายก็บ่เอา
น้อยหลายแหละ
สอดทางแล้วบัดนี้พี่น้อง มา มาเฮานี่ ระวังเหยียบเด้ เด้ เห็นบ่
เห็น
สองดอกเลย
จะเอาโลดดอกนั่นล่ะ
นี่พี่น้อง หือ
อันนะ
ใช่
เด้
อ่ะ เขาเอา น้อยหลายก็บ่เอาเด้อ มาเด้อ ใส่คุ
ตัวหนึ่งหัวมันหลุด เบิดแล้วเท่านี้แหละ
หาเบิ่งก่อน
แล้วก็
ส่องเบิ่งอยู่ในดู เถื่อมันมีเด้อฮะ แถวเดิ่นก็มีเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้ แนมเบิ่ง อย่าเหยียบเด้อสุบ ออกดู
อ้าว โคตรเยอะเลย
ว้า โอ้ เอา เอา
นี่บักเยอะๆ ก็ได้บ่เห็ดขาวนะ น่ะ ถามแล้ว
โอ้ ฮอดทางใหญ่เลย
มันบ่เห็น
มันอยู่บักเลิกๆ
เข้ามานะ นี่ เอ้า โอ้ ยุงนี่หลายอีหลี เอาคุมาพี้แน่น้องลิน พี่น้องนี่ เห็นอยู่
อย่าเข้าไปนะ
อย่าเด้อสุบ
เข้าไปแล้วเหยียบนะ
อย่าเด้อเจ้าเด้อ
ออกไปมื้ออื่นนะสุบไป
นี่ นี่หาเบิ่งแถวนี้
น้ำ
ผู้ลิน เด้ผู้ สองสามดอกผู้ เห็นบ่
เห็น โอ้ย น้ำก็
โอ้ย ยุง
เออ เออ น้ำก็ ฮะ
โอ้ ดอกมันเบิด มันหมุนเลย เห็นไหม
เออ เห็นบ่
น่าจะเบิดแล้ว
เห็นบ่
ดอกมันน้อยอยู่
มา อ๋อ
เฮ้ย ชนะมันก็ต้องมาเด้อ มาเหยียบตีนกูนะ เหยียบตีนกูบ่พอ เหยียบเกิบกูพร้อม
เว้าหยังน้องลิน โอ้ยเนาะ หายมาผู้ พุ่นน้องลินผู้ เอาทางนั้นก็ได้ ผู้ละ
โอ้ สูบมันบูไปเหยียบมันเลยน้องเหนือ
โอ้ย บ่น่าเอามานำเลยเนาะ หมานี่ก็
เจ้าหั่นแหละปล่อยมันมา
เดลิน ป้า ยุงนี่กะหลายอีหลี
ไปแหละ เข้าไปทางในพุ่นนั่นเลยนะ
เห็นอยู่
มานี่ เอาโปมา
ใส่อีกเลย บ่เห็นเลย ผู้ อยู่เทิงผู้ เบิดแล้วบ่วันนี้เนี่ย
ไปเอาเลยเจ้าตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ถึงมันตัวน้อยเลย เห็นบ่
ไหนตัวใหญ่ดูบ่ลิน
น้องลินจนคานเข้าไปเอานะพี่น้อง
เย้ เด้
เฮ็ดหยัง
เบื่อ
อ้าว คิดว่าเห็ดขม เบิ่งในคุบัดนี้พี่น้อง ใบไม้ก็ยังเก็บใส่เนาะ
มันตกใส่ โอ้ย ไผสิเก็บใบไม้
นี่
ออกไป ยุงกินหลายเลยนี่
ไปเนาะพี่น้องเอ้ย ยุงกัดหลายเลย สิพากันเลาะเมือละบัดนี้ ยุงก็หลายหลาย มาน้องลินเบิ่งดู ถือไปดูอันมีดกับอันนั้นนะ นี่พี่น้อง พอแกงแล้วส่ำนี้
โอ้ย นี่แหละ คุณเสือตาดีเลย
บ่เห็น มาถือบัดนี้ สิพากันเลาะเมือ เพราะว่าเข้ามาไกลแล้วเนาะพี่น้อง จนสุดฮอดทางเลย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่ฮับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ จากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี